สวัสดีครับ วันนี้ก็ Kingdom Story ของผมก็มาเปิดกาชากันอีกแล้ว แต่วันนี้เป็นกาชาพิเศษนะฮะ เพราะว่าเป็นกาชาที่ ต้องการเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือ ทัพกลางนะฮะ ทัพกลางที่ผมอยากได้นี่ก็เป็นผังนวลหานซิ่น หลีมู่ เตียวเซียนนะฮะ กุยกี ซุนเซ็ก แล้วก็บุญเองนะฮะ ก็เป็นตัวที่เราเล็งไว้ ส่วนเฮโอซือกับจูล่งนี่มีแล้วเนาะ ก็เลยยกข้ามไป ส่วนนอกนั้นก็ไม่รู้จะได้สักตัวไหมก็ภาวนาว่าให้ขอได้ในพวกนี้ที่พูดไปเมื่อกี้สักตัวเนาะ ก็น่าจะ ยินดีมากๆแล้ว เรามีงบอยู่ 20,000 ก็กะว่าจะเปิดสัก 18,000 เนาะ ไปเลยครับ มาเริ่มทำสูตรกันก่อน ถ้าได้สักตัวจากที่พูดเมื่อกี้เนาะแหมแต่ความหวังอันสูงสุดก็คงจะเป็นเตียวเซียนนี่แหละ <laughs> ก็กะว่าเปิดจนกระทั่งได้ไอเรทมังกร 100% นะหนึ่งหน ก็พอใจละ ก็ไม่ใช่พอใจสิ งบมีแค่นั้น มันก็ต้องได้แค่นั้นนะ <laughs> มารอบแรกยังเป็น4ดาวแท้อยู่นะฮะ ซึ่งเป็นตัวซ้ำทั้งหมด ก็ รอบนี้ก็ถือว่าเกลือไป ไปกันรอบที่2 ยังคงพยายามจะกดสูตรเหมือนเดิม ไป เห็นในกลุ่มเขาเปิดได้มังกรกันแล้วนะ เราก็ อยากได้มังกรฟรีสักตัวก็ยังดีนะ รอบนี้ก็ถ้าจะเกลืออีกแล้วครับสงสัยต้องเปลี่ยนสูตรละ น่าจะต้องเปลี่ยนสูตรแล้วครับ แบ็คพันทิทึงกลับเข้าไปใหม่ มีคนหนึ่งเขาใช้สูตรนี้ เดี๋ยวเราก็ลองทำตามเขาบ้างเผื่อจะได้ดีเหมือนเขาบ้าง ไป อันนี้ไป เหลือช่องเก็บตัวละครพวกนี้ไว้ราวๆ90 ช่องนะก็น่าจะพออยู่ อุ้ยเจ้าโก้ครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมต้องการพอดีเลยเนี่ยเจ้าโก้เนี่ย เอามาทำเป็นตัวในหลีกรองเนาะ เต็งเมา อ๋ออันนี้มังกรฟรีนะมังกรฟรี มังกรฟรีตัวไหนก็ดีครับ <laughs> เสี่ยงเหลียง โถเอ้ย เสียดายจริงๆก็คงต้องโดนกลายไปเป็นทับ หินทับนะฮะ แต่ตัวนี้เมื่อกี้มีเจ้าโก้ได้เจ้าโก้มาตัวทับกลางก็ ถือว่าพอใจนิดนึงละในรอบเมื่อกี้นะเฉพาะรอบเมื่อกี้นะ ไป โอ้ยรอบนี้ถ้าจะแย่ฮะ ถ้าจะแย่แล้วครับ เปิดมานี่เกลือยาวๆมาเลยนะฮะดูแล้ววี่แววมังกรแดงจะเป็นไปได้ยากเหลือเกิน <laughs> เราเหลือการเปิดอีกประมาณ 2-3 ครั้ง นั่นสินะ มังกรแดงมาสิวะ แต่ถ้าที่ดูแล้วเรทมันก็จะเป็นทับกลางทั้งหมดนะฮะตัวที่ออกเป็น4ดาวเนี่ยถือว่าออกเป็นทับกลางเรายังสามารถเอาไว้ใช้เป็นอ้าวพอบอกว่าทับกลางไม่ออกเป็นทับหน้าเลย เอาไว้ใช้เป็น หินย่อยเป็นชำระวิญญาณเป็นหินทับได้ก็ถือว่ายังไม่ได้ เสียของเปล่าๆรอบนี้เราจะได้มังกรจาก 100% ราชานะฮะก็คิดว่าคงจะพอแค่นี้ พอดูแล้วไม่ไหวจะเกลือไป ก็ไม่รู้ว่าราชาเราจะเป็นราชาร้อยด้วย ราชามังแดงหรือราชาน้ำเงินฮะเด้งเป็นราชาแดงนี่ก็กรี๊ดมาก ตัวเจียงนี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะหลายๆคนนำมาใช้ก็ผมเห็นว่าผมก็เท่ดีเหมือนกัน ผมจะเห็นมังกรแล้วครับมังกรจะมาแล้วตัวนี้มั้งมังกร ไม่ใช่ฮะ มังกรออกเกือบสุดท้ายเลย มังกรน้ำเงินนะเสียดายจัง โอ้กุยกีครับผม ก็ยังดีนะฮะว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้อยู่พอดีโอ้มีแถมอีกตัวหนึ่งฮะมังกรแดงไหมโถนึกว่าจะใช่ โจนะฮะ <laughs> มีกันทุกคนใครไม่มีนี่ถือว่าแปลก ถือว่ารอบนี้แย่ไหม 18,000 ได้แค่กุยกีผมว่าสำหรับส่วนตัวผมแล้วก็พอใจพอสมควรนะครับเพราะว่ากุยกีนี่ผมยังก็จะใช้อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อหินในนี้ซะเลยเพราะว่าเหลืออีก11 วันจะหมดละ ผมไปขอซื้อนี้ก่อน โอเค หมดแล้วเนาะโอเคหายไปเดือนนี้โอเคหมดเก็บไว้เหรียญนี้เก็บไว้ก่อน ก็แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ